สวัสดีทุกคนวันนี้พวกเราจะ ลงไปเดินเล่นในบ่อ นี่คือรังนกที่น้องเรากับพี่เราสร้างมาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะ นี่คือต้นไม้ที่เราเสียบโดนกระมังให้แตกทุกคน กระมังสีดำให้มันแตกเป็นราวทุกคนถ้าเราจะได้ตั้งมันแบบไม่ต้องหล่น เดี๋ยวพวกเราจะลงไปก่อน ตอนนั้นเราเห็นเครื่องบินใช่ไหมลำนั้นน่ะดูแบบเสียงดังมากเรากลัวมากเลยทุกคน หรือว่าเสียงเรารู้ว่าเสียงเดือบบุ๊ก แต่เรารู้สึกว่าน่ากลัวนะ ก็คือเรา คือเราเราคือเราไปคนเดียวไม่ได้ทุกคน แล้วเห็นเราเผลอไปอยู่ไปไกลๆนู่นอ่ะ นี่คือไม้อยู่ไกลนู่นเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราสต็อปก่อนเราเราดีทุกคนเรากลับมาตรงนี้แล้วนะ เราเดินไกลไม่ได้เพราะไม่มีน้องเรา มา วันนี้วันพุธทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้โรงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปโรงเรียนแล้ว ก้อนหิน ใครก้อนหินไหม โอ้นี่คือ คือเราใช้เครื่องเราใช้เครื่องรองโทรศัพท์แล้วนะทุกคนเราไม่ต้องถือโทรศัพท์กันอัดคลิปแล้วนะทุกคน เราใช้แบบนี้นะเห็นไหม มันเป็นมันจะเป็นคลื่นแบบนี้ทุกคน เราสามารถลองโทรศัพท์ได้ด้วยแล้วเราสามารถถ้าเราทำเอียงเอียงโทรศัพท์มันไม่หล่น มันแบบเนี้ยทุกคน แต่วันนี้ก็ตกลงอยู่นะเวลาทำแบบเนี้ย แต่บางทีก็มีประโยชน์นะเวลาเราได้ส่งข้างๆให้คนดูเห็นเราโดยที่เราไม่ต้องหันน่ะ ขอลองหันไปตรงนั้นดู แล้ว วันนี้เราจะได้ลงไปไกลๆเนี่ยวันนี้เราไม่ได้เห็นงูเลย มีเครื่องบินมาด้วย เครื่องบินลำนั้นน่ากลัวมากทุกคน เราขอขอเดินกลับ นี่ทุกคน เราส่องเหมือนไกลมากแต่ความจริงดูนะดูขนาดมันใหญ่แบบที่เห็นเลยนะทุกคน เราใกล้ๆมันดิความจริงใหญ่มากเลยนะ ใหญ่แบบที่เห็นในชีวิตเลย เฮ้ยเอา เอาทุกคนเราอาจจับหัวเราอาจจับหัวทุกคน เราอาจจับหัว จับหัว นี่ นี่เราใช้เครื่องนี้แล้วเราที่ โดยที่พวกเราไม่ต้อง โดยที่เราไม่ต้อง ถือโทรศัพท์ เราจะมาดูต้นไม้ที่เราไอ้ที่มันเราติดรังนก นี่รังนกเราวางไว้ตรงนั้น เพราะตรงนี้เราจะพอที่เราจะวางรังนกได้แต่รังนกอาจจะเบี่ยงอยู่ นี่คือต้นไม้ที่เราเสียบแบบนี้ทุกคน นี่มันไม่ล้มด้วยมันมันไม่ล้ม นี่คือตามองเรากับมองเราจากในบ้านนะทุกคนเราเห็น แต่เราไม่ถ่ายแล้ว ทุกคน แต่คือเป็นลักกี้ที่ผ่านบ้านพวกเราใกล้ๆนั่นคือนักนั่นคือเสียงมันดูแบบ แบบดังมากเราสื่อเรากลัว ตอนนี้พ่อเราขำอะไรไม่รู้นะทุกคนน่าจะขำที่พ่อเราแอบอัดเราไว้เรา เดินไปเอาไม้ไกลๆอ่ะตอนที่เราสต็อปอ่ะ ขอลงไปเอาก่อนแต่ว่าระวังล้มนะทุกคนที่ ตรงจุดนี้ที่เราจะลงลงอ่ะมันอันตรายอยู่ แต่ไม่อยากล้มเราเราไม่อยากมีฝันร้าย แต่บางทีก็น่ากลัวนะ อันนี้พวกเราขอไม่ลงกัน เพราะว่าลงไปคนเดียวไม่ได้มันมี เพราะว่าเราลงไปคนเดียวอ่ะมันแหมน่ากลัว นี่คือท่าเรือของ ยายเราหรือตาเราแล้วแหละ หรือแม่หรือพ่อเราก็ได้ นี่คือตรงนี้ แล้วต้นไม้ตรงนี้ นี่คือ นี่นี่คือรอที่ ปีหน้านะทุกคนถ้าเขามาจับปลาอีกเราลงเราจะลงมาด้วยแต่เราไม่รู้ว่าว่าปีหน้าเราจะจับปลาได้แปดได้กี่ตัวแน่ ทุกปีเวลาที่เขาแต่ละทุกปีนะเวลาที่ บางปีที่เขาเอาน้ำออกจากบ่อหมดแล้วอะแต่พื้นยังแบบว่าเหนียวอยู่นะตรงนี้มันจะแห้งไวมากเลยนะทุกคนตรงเขตตรงเนี้ยแล้วส่วนที่เหลือคือแห้งช้า แต่ตอนนี้แต่ละจุดมันแห้งแล้วแต่เหลือบางจุดที่มันยังไม่แห้ง แต่ละบ่อมันจะมีหญ้าขึ้นแล้วนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเขาเติมน้ำอีกไหม แต่เรารู้สึกว่าดี แต่ แต่พวกเราจะไปดูรังนกอีกอันนึงนะ นี่ไง อีกอันนึงอยู่ตรงนี้ แล้วอันนั้น รังไอ้ตรงนี้เราเหยียบมาจากตรงนี้นะเพราะพี่เราเป็นคนวางตรงนี้ แต่มาอยากรู้จังว่าตรงนี้มันไหลมันจะมีนกมาเนี่ยสงสัยรังน่าจะแห้งแล้วอะ แล้วเรามีรังที่ อีกอันนึงนะเรามีอยู่สามรังนะรังนึงอยู่ใกล้ๆกับบ้านของนกนะแต่ตอนนี้นกของพ่อเราหายไปแล้วทุกคนมันหายไปไหนไม่รู้บางตัวหายไปอ่ะ ขอขอดูรังนกหน่อย พอดีนกจะมาอยู่ได้นะ แต่ไม่รู้ว่านกมันชอบอยู่ไหม แต่ต้นไม้ดิไม่มีใบไม้ทุกคน ขอนั่งบนไหนดีนั่งบนนี้ดีกว่า ครับ นี่เรานั่งจุดตรงนี้นี่ กระมังแบบนี้ นี่ ทุกคนตอนนี้ตาเราถอยรถไปหน้าบ้านของพวกเรานะ แต่แต่ว่าเราอยู่ประเทศไทยนะ แต่แต่เราอยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะมีคนต่างประเทศดูช่องพวกเรา เมื่อไหร่จะมีคนต่างประเทศดูช่องพวกเราเนี่ยทุกคนมีแต่คนคนไทยมีอยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะที่ดูช่องพวกเรา แล้วเวียดนามมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ดูช่องพวกเรา ไม่รู้ว่าเวียดนาม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือมีกี่คนกี่คนของประเทศเวียดนามเนี่ยที่ดูช่องพวกเรา ช่องของพวกเรามีคนดูอยู่สามประเทศด้วยนะทุกคนนี่คือคนไทยแล้วมีคนอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนาม แล้วทำไมคนลาวไม่ดูด้วยทุกคนครั้งที่ประเทศลาวติดกับไทย หรือว่าเขาไม่เห็นช่องพวกเราแน่ทุกคน แต่ก็ดีนะทุกคนที่ไม่มีคนเวียดนามกับคนอินโดนีเซียดูอะ แต่เราขอให้มีคนประเทศหนึ่งนะ ประเทศไหนก็ได้นะมาดูช่องพวกเราอะนะ นี่ แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดู เดี๋ยวเราจะพาไปดู เคสที่เราเคสโทรศัพท์ที่เราใช้มาสองปีแล้วทุกคน นี่พอเราดึงออก นี่เคสหน้าตาแบบนี้เลย เนี่ยเคสนี้เราใช้มาสองปีแล้ว เราใช้เพื่อการอัดคลิปเพราะว่าเคสนี้เราเวลาเราจับโทรศัพท์มันสบายมากทุกคนสบายดีมาก แต่ลายก็ดูลายเก่ามากทุกคน อันลายนี้อาจจะ เก่ามากแล้วนะแต่มันมีเป็ดบางตัว ลงมาเดินเล่นด้วยนะไอ้ที่ เนี่ยตัวสีขาวๆตัวหนึ่ง นี่ นี่ตอนนี้ยังไม่ ตอนนี้มีคนวางตรงอะไร วางผ้าใครเป็นคนวางผ้าไว้ตรงนี้นะ แต่เขาอาจจะไม่เผาเพราะว่าเราต้องรอเขาต้องรออีกสามเดือนเท่านั้นนะสามเดือนก็คือเผาไม่ได้ต้องเรือต้องถึงเรือที่เราเผาได้ใช่ไหมเนี่ย แต่นี่เมื่อก่อนนะทุกคน ตอนเรายังเด็กอะพ่อเราชอบเผาอะไรอย่างเช่นขยะตรงใกล้ๆตรงนี้ใกล้ๆท่าเรือแต่เขาย้ายจุดเผามาอยู่ตรงนี้ พร้อมกับอะไรอะไรเหล็กอะไรสนิมขึ้นด้วยนะทุกคนนี่คือ นี่คืออะไรไม่รู้นะทุกคน อย่างเช่นกองนี้เนี่ย คืออะไรไม่รู้เฮ้ยมีรังนกอันนึงด้วย รังนกที่สง สงสัยน่าจะเป็นฝีมือพี่เราทำอะ แต่ยังแต่จริงๆมันมีรังนกอยู่อีกห้าอันนะเพราะว่าอันนึงอะพึกอะเป็นคนทำนะใครสงสัยว่าพึกคือใครเขาคือน้องชายของ เพิ่มนะเพิ่มที่เขาเป็นยูทูบเบอร์นะ ที่ผู้ติดตามเขาอะเก้าคนนะ ทุกคนทุกคนต้องไปกดติดตามเขานะ เขาว่าบอกว่าถ้าผู้ติดตามเขาสิบคนเขาจะกินมาม่าเผ็ดใส่ชีส ให้มีหนึ่งคนแล้วจู่ๆเครื่องบินก็มาด้วยเสียงก็ดังไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะดูให้นะความจริงมันมันใหญ่แค่ไหน ดูนี้น่าจะพอกับสายตาพวกเรานะ ดูดูดีกว่าดูดูพอที่เรา อันนี้สายตาเหมือนสายตาผู้ใหญ่อะ เนี่ย น่ากลัวนะ เสียงเครื่องบินอะ แต่มันอยู่สูงมากเลยนะทุกคน อยู่บนท้องฟ้าสูง นี่ นี่ แต่ว่า ทุกคน รู้ไหมว่าแต่ว่าเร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 าจะนับให้นะว่าเรามีกี่รังแน่ เราคิดว่าอาจจะไม่มีห้านะหนึ่ง รังที่สองอยู่ตรงนี้ หนึ่งสองแล้ว สามอยู่ใกล้กับจุดเผา อันที่สามอยู่ใกล้กับจุดเผาใช่ไหม อ๋ออันที่สามอยู่ตรงนี้อันที่สามอยู่ตรงนี้เศษเศษเผา โหทำไมสามอันนี้อยู่ใกล้กันน่ะ อันแรกอยู่อยู่ตรงต้นไม้อันที่สองอยู่ตรงเรื่องกับหญ้าสงสัยไม่ให้นกไม่ให้มีใครขโมยไข่ใช่ไหมเนี่ยพี่เรามีคนวางตรงนี้นะ อันที่สามอยู่ตรงนั้นสี่ คือเป็นคนทำนะ คือคือน้องชายของเพิ่มพูนนะที่ที่เพิ่มเขาเป็นยูทูบเบอร์นะ นะทุกคน ให้ช่องเขาว่าเขาเปลี่ยนชื่อบ่อยมากเลยนะทุกคนเขาเปลี่ยนชื่อมาสะสองครั้งแล้ว ชื่อแรกของช่องเขาเขาชื่อชื่อช่องของเขาเป็นชื่อพรหมาแสนพลอยนะทุกคน ทุกคนอาจจะมีเพลงมาร้องแทรกพวกเรานะทุกคนระหว่างที่เราบอก คือเพิ่มนะเขาเปลี่ยนชื่อช่องเขาเปลี่ยนชื่อช่องเขามาสองรอบแล้วนะชื่อแรกของช่องเขาคือชื่อพรหมาแสงพลอย แล้วชื่อที่สอง คือ ชื่อเขาเป็นตัวภาษาอังกฤษอะทุกคนเราไม่รู้เราอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่ง เราเจอเครื่องบินลำหนึ่งอยู่ไกลนู่นทุกคน นี่มันอยู่ไหนวะเนี่ย ไงทุกคนอยู่ไกลนู่นเลย เราโดนมดกัดบ่อยมากเลย แล้วเราอย่าไปสนเถอะ แล้วชื่อที่ชื่ออันที่สามชื่อล่าสุดของช่องเขานะทุกคน ชื่อชื่อชื่อช่องของเขาอันล่าสุดก็คือเขาชื่อเพิ่มพูนลงคลิปไปเรื่อยแต่เราไม่ค่อยเห็นเขาลงคลิปเลย เรานี่คือต้นไม้ที่เราจะพอไปสร้างไว้ไหนดี เราเรียกห่างจากเพลง เราห่างจากเพลงนี้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าเราจะตั้งไว้ตรงไหนดีไอ้กะละมังนั้นก็โดนตั้งไว้แล้ว อ๋อแล้วแล้วเราคิดออกเราตั้งไว้ตรงไหนดี อันนี้ไง เฮ้ยมันล้มละทุกคน นี่เลยทุกคน เรานี่ที่เราวางมันเอียงนะทุกคน ที่แต่ต้นไม้นี้เขาว่าสูหน้าตามันคล้ายๆกันแต่จะต่างแค่ความใหญ่หรือกับความเล็ก เราขอ stop ก่อน เพราะว่าขอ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 หยุด stop ก่อนนะเพราะว่าไม่ไหวแล้วพูดนานนะ อธิ พูดก็เหนื่อย ขอ stop ก่อนนะโอเคพักแป๊บเดียวทุกคนนะมา กันต่อ โอ้ยสงสารเราเอียงเพราะเรา อุ้ย อุ้ย นี่ อันที่ห้าอาจจะอยู่ตรงนั้นนะ แล้วอัน แล้วอันที่สี่อยู่ตรงกับใกล้ๆบ้านหลังนก บ้านบ้านนกนั่นแหละ บ้านนก นะแต่ไม่มีนกเนี่ยทุกคนตรงนั้นนะทุกคน ใครเห็นไหม ใครเห็นไหม นี่อยู่ใกล้ๆเลย นี่อันที่สี่ อันที่ห้าใครอยากไปดู นี่หน้าตาแบบนี้ เราไปอยากเราพาไปดูอันที่ห้า อันที่ห้านะ อันที่ห้าอยู่ตรงนี้ อันที่ห้าอยู่ตรงนี้ ทุกคนทุกคนเราเริ่มเข้าใจกับอันนี้แล้วนะที่เราลองโทรศัพท์นี่คือรังนกของพึกอะไรที่พึกสร้างแต่ว่าแต่ชิ้นมันก็จักกระจายหมดเลย นี่คือเพิ่ง แต่โรงเรียนเราจะใกล้แล้วนะ ทุกคนเรา เหลืออาทิตย์เดียวแล้ว โรงเรียนเราโรงเรียนเราจะสอบปิดเทอมวันที่สิบแปด สิบเก้าแล้วเราปิดเทอมวันแรกวันที่ยี่สิบ ทุกคน เราขอ stop ก่อน คลิปหน้าเราขอจบแล้วนะทุกคน คลิปหน้าเราขอคลิปนี้เราขอจบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะลองพาพี่เรากับน้องเราลองไปเผื่อมันจะเป็นยังไง กดติดตามพวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย